ที่เหลือน่าจะเหลือทางน้ำโบพี่ ฮอไม่มีเลยอะ
พี่อยู่ในน้ำปะ
อะไรนะ
เมื่อกี้ผมเห็นเจตสกีขับลงไปเนี่ยไปทางไอ้เนี่ยไปทาง
ฮอไม่มีเลยไม่น่าอยู่ในเมืองปะ
training อ่ะ
เจตสกีไปลงไปทางนี้ training เหรอ
ใช่ครับพี่เจตสกี แล้วตำรวจมาป้วนเปี้ยนแถวริมน้ำขับวนไอ้เนี่ยเส้นซ้ายอ่ะ ผมว่าน่าจะอุ้มพี่เพราะได้ยินเสียงเจ็ตสกีอ่ะ มาลงมาทาง training แล้วอ่ะ
ทาง training เออต้องรีบพี่ต้องรีบเบิกเรือว่ะ
โอเค ตอนแรกก็ไอ้นี่พี่วิลลี่เก็บปืนไว้ไงเพราะตอนแรกพี่แกอยู่คนเดียวตอนนี้กำลังไล่ดูอยู่พี่
แอนยุคลุงเทน
เออเดี๋ยวพี่ต้องไปเบิกเรือที่ไอ้แร่อะ training ใช่ปะที่มึงเจอล่าสุดอะ เดี๋ยวพี่ต้องไปเบิกเรือตรงนั้นตรงที่ข้ามป่าหน้าทำพอดี
โอเค ครับพี่โอเคครับ
เออไม่ได้โทรมา
ได้ครับพี่
เสียงห่อขวามือด้วยติด แล้ว GCB ดำก็เยอะเหลือเกินนะไอ้เหี้ย มันเข้าแปลกๆปะวะ เดี๋ยวพี่คิดเอง
ไม่แน่นะ ไปอ่ะ ใช่ใช่ปะ เกี่ยวแม่งดิ ไปแล้วหนึ่ง สอง เคสเดียวละ
ไม่ทันแล้วอันนี้ไม่ใช่เคส อันนี้มันแค่กลัวเราเลย ไม่ใช่เคสหมอ
อุ้มมันเลยปะล่ะ
อุ้มแม่งเลยก็ได้นะ แต่อุ้มมันตอนนี้ยังไงก็โดนรอ reset เลย
ไม่ได้มันจำอะไรก็พอแล้ว ขวาขวาขวา ข้างหลัง
เมื่อกี้มันไล่กูไม่ใช่ไง
ยิงให้ตำรวจมาแล้ว ยิงให้ตำรวจมาอยู่ ยิงให้ตำรวจมายิงให้ตำรวจมา
ไปดูเพื่อนเราก่อนปะ แล้วก็แม่งคืนทีเดียว
ไม่ใช่พี่
มึงไม่รอดมึงไม่รอดเพราะมึงรอด
ขอบคุณพระเจ้า
ว้าว
ว้าวแบบนี้สิถือสนุก
ว้าว
พี่คุณอะไรหายบ้างอ่ะหาย
รีบรอดได้ไงวะ
ไม่พูดปืนมีด
เสียง ผมมีผมบนบกกันดิแม่งยาวผมด้วยแม่งอาร์มสองอุ้มผมไปสัตว์
โอ้ยนึกว่าใคร
ไม่เป็นไรเว้ยเราเสียประมาณเท่าไหร่วะ
50 ล้านได้มั้ยเนี่ย
20กูเปลี่ยนใจไรสัตว์
นี่มันจุดลุง
หัวแม่ทุกแก๊งละ
ฮะผมไม่เกี่ยว
พี่แป๊ดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กูกินข้าวก่อนจะหมดละ
ใครอยู่ก็อยู่กูไปละ
ไปด้วยไปด้วยไปส่งด้วย
ขอคิดครับขอจดได้ไหมครับว่าตอนนี้มาหายไปกี่ชิ้นแล้วครับ มีดปืนสาม มีดกับปืนไม้ปู
คุณหายไปเลยเหรอ
รอยเฮียอะไรหายหมดเลยดิ
ไม่ถ้าจูถ้าสมมติถ้าจดแล้วแบบว่าให้หยุดอ่ะไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ต้องหมดชีวิตนะหมดชีวิตเท่านั้นนะ
ผมบอกนะแก๊ง
ไม่มีนะผมไม่ยอมนะ
แก๊งแตกไปข้างนะครับบอกก่อน
ไม่มีบอกที่จะดูไว้หายเยอะแล้วเอ้ยขอเจรจาจบผมหายได้หมดตัวนะเอาไอ้แปดหายด้วย ถ้าไม่หายก็ไม่จบ
ขอแหวกกู
ไม่ต้องจดไม่ต้องจดไม่ต้องจดเผื่อดูไว้หายเยอะเลย
ข้างเลยครับ
ขอแหวกกูขอแหวกกูป่ะไอ้ผู้กูเพิ่งตีมาด้วย
นี่คุณเพิ่งตีไม้หูด้วย
ที่ลำโพงหายว่ะพี่ลำโพงหายว่ะ
พี่ถามได้ปะ
สักอย่าง
ฮะ
มันเกิดจากอะไรอ่ะถึงอุ้มขนาดนี้เลยเหรอ
เขาน่าจะหมั่นไส้กันนานแล้ว
ยุคอะยุคมืดอะ
ยุคบางก็อย่างเงี้ย
ไปไงอ่ะ
เห็นใส่ชุดสีดำมั้งน่าใส่ชุดสีดำไหมเขาเลยไม่ชอบเปล่า
ยุคใหม่แห่งโจรสลัดสินะ
เออเขาอาจจะไม่ชอบเปล่าเห็นใส่ชุดสีดำ
นี่สินะเขาเรียกว่าลูฟี่ปะทะไคโด
เอาหายแล้วป่ะหายแค่มีดเหรอ
มึงดูตูนเยอะไปไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไปพี่
หายแค่ไม่ผูเหรอ
ไอ้มีดกับไม้พู
อ๋อมีไม่ผู
ไม่เป็นไรกูเข้ามาซ้อมไงอีสปอร์ตปลาฉลาม
เธอ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยผมไม่ให้ปืนให้ซ้อมแล้วดิ
เธอมีอะไร
พร้อมนะพร้อมส่งแล้วนะตอนเนี้ย
ไม้พูมีด
ไม่สำลักเลยเฮีย
ป้ายูสุหายหมดตา
แล้วก็ต้องไปโทษโอเวอร์แล้วกันเนาะอุ้ม
เรียกแก๊งเรามาลง
ก็ต้องซวยอ่ะไม่มีอ่อนข้อ
อะไรนะพูดไปดิ
เรื่องคุยดีกว่า
ถ้าแก๊งจะซวยก็โดนเรียกก็ไม่ต้อง
หายมีดหาย
คุย
ปืนมันเหลืออะไรให้กูเนี่ยสองอันเนี่ย
อ้าวทำไมอยู่ดีเดือดอ่ะ
อะไรนะ
อ้าวทำไมอยู่ดีเดือดอ่ะ
เดือดมาอยู่แล้วไม่ได้อยู่ดีเดือด
ไม่ใช่ตอนแรกเขาอารมณ์เขาแบบเอ้ยอยากได้ feel นี้
ไม่ใช่ก็อยากได้ feel นี้แหละปกติแล้วแค่นั้นกินข้าว
ทำไมต้องทวีคูณอ่ะ
อ้าวก็เขาเสียเยอะเขาต้องเรียกกลับมาเยอะเดี๋ยวมันเป็นความ
ใช่ใช่มันเป็นปกติ
ก็ไหนคุณบอกว่าคุณอยากได้แบบนี้
เจจะเล่น
เล่นโอเวอร์ก่อนไงก็ต้องมีสแกนหนึ่งที่ออกสภา
ใช่บอกแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลยไม่ได้เงิน
ไม่สีขาวก็สีดำเว้ย
ไอ้ก็มีแค่ดำเหลืออย่างเดียวเหรอ
ใช่
เป็นเรา
ดำเราหรือดำเขา
ดำเรา
แต่กูพูดตรงๆนะตอนไฟอ่ะกูมองไม่ออกจริงๆนะกูพูดก่อนเลย
นายกบับด้วยนายกบับด้วย
สีขาว
นายก
เปลี่ยนเกมกันมา
เอา ชอบ
เฮ้ยมึง
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนกางเกงให้เป็นสีขาว
นี่
ครับ
งงครับมันงงจริง
แป๊บนึงนะ
นี่
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ครับ
ว่า
เอานี่มันมารวมก่อนมันอยู่เยอะมันล่าพวกกูอยู่
ก็มารวมกันที่หน้าตู้ดิ
หน้าตู้หน้าตู้
หน้าตู้กระดาษเขียวว่าหน้าเหลืองอ่ะ
เมื่อกี้พี่วิลลี่อุ้มได้คนนึงแต่ว่าโดนตำรวจสกัดสัตว์
บ้าเพิ่งอุ้ม ก็ต้องรอบางพวกเราออกมาก่อนดี
หน้าตู้หน้าตู้หน้าตู้
มาหน้า
เมื่อกี้มันจอด
หน้ากระดาษ
เดี่ยวมาไงแล้วกูไปเจอพอดี
หน้ากระดาษเหลืองไงเพื่อน
เอาเจอไงเจอตู้ใช่ปะ
ก็กระดาษเหลืองตู้เอออ่ะ
อ๋อเออโอเคกระดาษเหลืองไปกระดาษเหลือง
ไม่ยากนะสีดำไม่ยากหรอแต่ผมชอบโอเวอร์นะที่เขาทำแบบนี้เขาทำเหมือนตอนที่เขาเดินกับคาเมรอนเลย <laughs> เชี่ยของเยอะไปเปล่าเนี่ยปืนโมซินนาแกนผมจะหายไปวะ รถช่างทำคุมึนหัวหลายคนแล้วเนี่ย
แม่ท่าเรือดูเป็นไฟเลยติ๊บ
ไม่แต่ผมว่ายังไงเราต้องไปใส่สีขาวก่อน
ใช่ครับ
ช่างซ่อมหน่อยดิช่าง
ยังไงต้องใช้สีขาวครับ
ใช่เมื่อกี้แม่งเดินข้ามพี่โชว์เลย
มันไฟไม่ออก
ไปเปลี่ยนก่อนปะ
พี่หนูตะโกนคอแตก
เปลี่ยนครับเปลี่ยนสีขาวเถอะครับ
เลยเมื่อกี้
เฮ้ยรับลงก่อนครับ
ช่องหมอ
พี่ปิงมาที่ไหนคะพี่ปิง
ว่าไง
ซ่อมด้วยครับไม่ต้องซ่อมก็ได้ค่อยซ่อม
ไอ้มันอยากลดอาวุธอยากทำอาวุธใหม่ไอ้ตังขึ้นมา
ว่าไงเฮ้ย เทปอยู่แถวนี้ปะวะ
ไปเต๊ฟขับไปเลย สนุกว่ะเฮีย
เมื่อกี้
เมื่อกี้ล่ะ
คน
อะ
ตำรวจอยู่เพียบเลยท่าเรือ ขวาล่างอะพี่ มันอยู่เมื่อกี้มันไปล่าที่สะพานท่าเรือ ประมาณ 6-7 คันนะ
ขออย่างเดียว อาวุธหายได้เว้ยหายได้หมดตู้อะ
โชว์ครับ
ครอบครัวเราไม่หาย
แต่ตัวมึงอย่าหายแล้วกันเลยสัตว์
อุ้มกูไม่ว่าแต่อุ้มน้องกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตระกูลเวรมีดวงเว้ยไอ้เหี้ย ถ้ายีอุ้มตระกูลกูให้หายพร้อมกัน3 คนทีวะได้โปรด
ดีไม่ได้นะ
บอกแล้วอย่าให้ซาตาน
ไม่อยากจะพูด
อุ้มตัวเอง
สี่ชิ้นในตัวกูเมื่อกี้
เอออะไร เฮ้ยคิดมากพี่ผมก็พกอยู่1 2 3 4
ดูพกหนึ่งชิ้นเอง
5ประมาณ5ชิ้น
ดูไว้อุ่นหายเว้ย
ว้าว ตามเพลงโชว์ก่อนเลยเผื่อเป็นเรื่อง
อุ้ย
เราไปพร้อมกัน
feel นี้ว่า เต้นอ่ะ
ตื่นเต้นอ่ะถ้าเขาหายอ่ะไอ้ติ๊บ
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น
ถ้าเขาหายอ่ะ
ก็
รอทันก่อนรอทันก่อน
ก็จะไม่ตื่นเต้นก็จะเป็น feel เดิม
ให้ไปเปลี่ยนเป็นสูตรขาว
แต่ว่าไม่หายหรอกมั้ง
เฮ้ยถ้าเขาหายมันจะเป็นเหมือน ถ้าเขาหายมันจะเป็นเหมือนแบบว่า ตอนคาเมลอนทำเขานะเว้ยย่า
เฮ้ยไปรับไอ้มังก่อนได้ป่ะ
ไปรับมังกรก่อนตรง GPS
แป๊บนึง
ฮะเอา GPS แล้วกูจะรู้ไหมตรงไหนเนี่ยสัตว์
ขับให้เดี๋ยวขับให้เดี๋ยวขับให้
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เดี๋ยวขับให้
เรา เดี๋ยวไปรับมังกรกันไปพี่
ไม่ต้องตีแม่งแล้วโว้ยแบบเนี้ย มันก็เฟดอีกงานนี้
เออเฟดไม่ต้องเล่นกูไม่เอาบ้านก็ได้สัตว์
จริงพี่
ใช่พี่
มันก็ต้องไม่ได้แค่นั้นแหละ
คุย
ใช่
โตไปเลยเว้ยเซิร์ฟ
ต่อหน้าอย่างรับหลังอวยก็ไม่เอาใช่ไหม
สนุกไปหน่อยเหรอไอ้สัตว์ชีวิตมันอะ
รอแป๊บนึงครับ รอไปรับ
ไอแวนมันสนับเวลอะไรนะ
เฮ้ยสนับ
สามปะ
ไอ้มันพกสนับเหรอไม่ได้พกนี่
มึงเรียกอะไรชอ
มันพกหมดเลย
ไม่ใช่เหรอ
พี่
งั้นสนับแล้วสองก็เหลือหนึ่งอะดิ มีดก็เหลือปาก ปืนก็เหลือตะกู
แต่ไม่รู้สกรูอะไร แต่ของเรามีเยอะแค่นั้นแหละ
อีเหี้ย
พี่รีบบอกจะขึ้นให้ใหม่
ขายสกูไม่ได้ขายแล้ว
ต้องใช้เองอ่ะ
ล่าสุดมันอยู่ท่าเรือ
ควรไม่แต่อย่าเพิ่งเอาไปตีปืนเลย เอาไปตีขึ้นเป็นมีดกันก่อนเถอะ
เฮ้ยปืนมีเพิ่มอยู่แล้วมึงเชื่อเถอะ
ปืนไหว
อยู่
ชนะไฟให้ได้อุ้มแม่งไม่หายก็พอไปไอ้เหี้ยไป
แล้วกูบอกให้แค่นี้ว่าแม่งโคตรเยอะ
ไปกันเหลือง
ใช่
โคตรเดือด
แม่งเลยพี่
เฮ้ยกูเห็นแล้วตอนมัน
พี่เรือขึ้นมาก่อนก็ได้
เฮ้ยเออไปกันก่อนไปขึ้นมาก่อน
เจอหลานเหลืองเลยพิมพ์ดัก
ตาเหลือง มีรักใจออกไม่ได้ไปเหลืองรู้อยู่แล้ว อันนี้รถไข่ รถสภา อะไร มอเตอร์ไซค์สภาปะวะถ้าไม่ผิด ไอ้